เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปด มุกกันน้ำหรือ เย่หยางยื่นมือออกไป และวางบนคัมภีร์เงินเบาๆมีปฏิกิริยาที่ละเอียดอ่อนในใจเขา มันเป็นเหมือนกับว่า สิ่งที่ละเอียดอ่อนมากได้ฝังตัวลึกอยู่ในคัมภีร์เงิน ดูเหมือนจะเป็นพลังที่ไม่รู้จัก มองเห็นได้ลางๆไม่แน่นอนมาก ทำให้เย่หยางยังไม่ถึงความรู้สึกภาพลวงตา ก็เหมือนกับมีสาวงามเปลือยกายกำลังยืนอยู่ต่อหน้าเขา แต่นางกลับซ่อนตัวอยู่หลังผนังกระจก ไม่ว่าเขาต้องการยื่นมือไปไขว่คว้านางเช่นไร เขาก็ไม่สามารถทำได้ สิ่งเดียวที่เย่หยางมั่นใจก็คือ คัมภีร์เงินเล่มนี้ ต้องซ่อนความลับอย่างหนึ่งจากเขา เขาแค่ไม่สามารถค้นเจอได้ในตอนนี้ ตราบใดที่เขาสามารถวิเคราะห์มันได้สำเร็จ เขาเชื่อว่า เขาจะมีความรู้ที่ลึกมากเกี่ยวกับคัมภีร์อัญเชิญ เมื่อเขาเรียกคัมภีร์อัญเชิญออกมา จะได้ใช้งานได้ราบรื่นคล่องแคล่วขึ้น เซียวเหวินหลีกระพริบตาโตน่ารักของนาง มองดูความโง่งมของเย่หยาง ที่ไม่สามารถค้นคว้าอะไรได้จากผ่านไปครึ่งวัน ดูเหมือนเธอต้องการจะช่วยเย่หยางสักเล็กน้อย แย่หน่อยที่นางยังพูดไม่ได้ ทำได้แต่เพียงใช้มือน้อยๆของนาง ดึงแขนเย่หยางเบาๆมีอะไรหรือ เย่หยางสงสัย เป็นไปได้ว่าปีศาจน้อยนี้คงจะมีความคิดที่ดีกระมัง เสี่ยวเหวินหลีชี้นิ้วที่ละเอียดอ่อน และเรียกคัมภีร์เพชรออกมา เจ้าทำได้ยังไง เย่หยางมีความต้องการเรียนรู้วิธีนี้มานานแล้ว เขารู้วิธีเรียกคัมภีร์ของเขาโดยไม่ใช้คำพูดมาประมาณสองเดือนที่แล้ว เขาเลียนแบบการอัญเชิญของปีศาจน้อย และศึกษาวิธีอัญเชิญคัมภีร์แบบเงียบ อย่างไรก็ตาม เขาใช้เวลามากพอๆกับที่เขาเรียกคัมภีร์ออกมาโดยใช้เสียง ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ยังต้องใช้พลังสมาธิเพิ่มขึ้น เพื่อดำเนินการเรียกคัมภีร์แบบไม่ใช้เสียง เย่หยางไม่มีทักษะอัญเชิญคัมภีร์ได้เร็วฉับพลัน ถ้าเขามีบทบริกรรมเงียบแล้ว จะได้เคลื่อนไหวมือได้อย่างมั่นใจ เขาสามารถทำได้เหมือนกับอัญเชิญได้ฉับพลัน แต่อัญเชิญทันทีโดยไม่ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน นี่ยังเป็นเคล็ดลับที่เขายังไม่เข้าใจ ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากได้เห็นมนุษย์นักสู้มาหลายคนแล้ว นอกจากเจ้าเมืองโล่หัว เย่หยางยังไม่เคยเจอคนที่มีทักษะแบบนี้มาก่อน อัญเชิญคัมภีร์ได้ฉับพลัน แตกต่างจากอัญเชิญได้เร็ว ไม่ว่าจะอัญเชิญได้เร็วแค่ไหน ก็ยังต้องใช้เวลาในการบริกรรมเงียบ แต่ว่าการอัญเชิญฉับพลันนี้ ไม่จำเป็นจะต้องใช้บริกรรมหรือเวลาเลย สิ่งที่ทำให้เย่หยางรู้สึกอายที่สุดก็คือ ด้วยแสงสัมผัสที่ออกมาจากนิ้วมือของเสี่ยวเหวินหลี นางสามารถเรียกคัมภีร์เพชรของนางออกมาได้ พอสัมผัสอย่างอื่นอีกที นางก็สามารถเก็บคัมภีร์ได้ นางยังสามารถเรียกคัมภีร์ได้ดั่งใจ ทั้งนี้แตกต่างจากเย่ปิง ที่ต้องพักเวลาไปอย่างน้อยครึ่งวัน ถึงจะเรียกคัมภีร์ออกมาเป็นครั้งที่สองได้ ถ้านางไม่มีคู่ต่อสู้ นางจะต้องใช้เวลาฟื้นตัวอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง นางไม่สามารถเรียกคัมภีร์ซ้ำไปซ้ำมา เหมือนอย่างที่เสี่ยวหลีทำได้ เย่ปิงเป็นอัจฉริยะที่สมบูรณ์ไปด้วยปราณวิญญาณที่อยู่ในตัว ยังต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมง จึงจะสามารถเรียกคัมภีร์ได้อีกครั้ง ถ้าเป็นนักรบคนอื่น พวกเขาเกือบทั้งหมดจะต้องพักหนึ่งวันเต็มๆ จึงจะสามารถอัญเชิญคัมภีร์ของพวกเขาได้อีกครั้ง แน่นอนว่า ไม่ใช่ว่าเสี่ยวเหวินหลีจะไม่มีข้อจำกัด แต่เย่หยางเคยเห็นใครบางคนที่ลึกลับกว่าเสี่ยวเหวินหลี และนั่นก็คือ นางพญาเฟยเหวินหลี นางไม่จำเป็นจะต้องเรียกคัมภีร์อัญเชิญของนางออกมา เพื่อเรียกบางสิ่งบางอย่างออกมาจากคัมภีร์นั้น ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่า นางสามารถเปลี่ยนคัมภีร์อัญเชิญ ซึ่งจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือเสียหายให้กลายเป็นโลงแก้วได้โดยง่ายอีกด้วย เย่หยางคาดว่ามันเป็นไปได้สำหรับเขา ที่จะครอบครองพลังชนิดนี้ได้ทันที อย่างไรก็ตาม เขายังต้องเรียนรู้วิธีอัญเชิญแบบฉับพลันนี้ หลังจากสังเกตดูเสี่ยวเหวินหลีอย่างระมัดระวัง เขายื่นมือไปวางบนศีรษะของนาง เพื่อให้รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวในคลื่นสมองของนาง จากนั้นเขาก็ตรวจเจอ วิธีที่นางเคลื่อนพลังภายในที่อยู่ในร่างของนาง ชายหนุ่มผู้ท่องข้ามมิติพบว่า ทันทีที่เสี่ยวเหวินหลีเรียกคัมภีร์อัญเชิญ พลังภายในตัวของนางจะเกิดเสียงดังกึกก้องโดยอัตโนมัติ พร้อมกับการอัญเชิญคัมภีร์ทำได้เป็นธรรมชาติเหมือนกับกินหรือเดิน ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติสมบูรณ์แบบ โดยไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังในการอัญเชิญแม้แต่นิดเดียว ถ้าเป็นวิธีเรียกคัมภีร์ตามปกติ เมื่อเทียบกับวิธีของนาง เปรียบได้กับคนที่ลงไปคลานกับพื้นอย่างโง่เขลา ถ้าเปรียบเทียบกันลักษณะนี้จริงๆ เสี่ยวเหวินหลีก็เหมือนกับกำลังวิ่ง ขณะที่การอัญเชิญของผู้ทำสัญญากับคัมภีร์ธรรมดา เป็นเหมือนกับเต่าคลาน ระดับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากตรวจสอบเป็นเวลานาน เย่หยางรู้สึกว่าเขามีความเข้าใจพอสมควร และเริ่มเลียนแบบอย่างตื่นเต้น ทั้งกายกับจิตวิญญาณของเขา สะท้อนกับสัญญาในคัมภีร์ที่เขาเรียก เขายื่นมือออกไป เคลื่อนพลังภายในด้วยนิ้วของเขา ขณะที่ทั้งร่างสะท้อนกับคัมภีร์ที่จะอัญเชิญ บึ้ม เสียงระเบิดดังออกมาจากในหัวของเขา ทำให้เขาแทบจะหมดสติ เขาใจสั่น การอัญเชิญคัมภีร์ล้มเหลวทำให้หูของเขาอื้อมึนงง เขาไม่รู้เลยว่า การอัญเชิญล้มเหลวจะทำให้เสียความรู้สึกอย่างนี้ ไม่แปลกใจเลย ที่นักรบธรรมดาจะถูกขัดจังหวะขณะเรียกสัตว์อสูรของเขา พวกเขาจะรู้สึกเจ็บปวดมากจนสลบล้มลงกับพื้น ดังนั้นมันจึงไม่เป็นที่นิยมเพราะเหตุนี้ เย่หยางรู้สึกว่า ความรู้สึกเช่นนี้ เป็นเหมือนการก้าวผิดจังหวะเมื่อยามเดินขึ้นบันได ถ้าเป็นคนอื่น พวกเขาอาจจะกลัวอาการเจ็บปวดรุนแรงหลังจากล้มเหลวไปแล้วครั้งหนึ่ง พวกเขาจะไม่ถามหาความยุ่งยาก โดยถูกพลังตีกลับหลังจากล้มเหลวอีก อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเย่หยางปกติจะชอบพูดโกหก แต่เขาก็ยังมีความดีอยู่บ้าง นั่นก็คือเขาจะเป็นคนดื้อรั้น ยืนกรานที่จะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค บึ้ม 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 เย่หยางกัดฟันพากเพียรขณะฝึก ใจของเขาระห่ำ และมุ่งมั่นที่จะเข้าใจเคล็ดลับนี้ให้ได้ เขาพบว่าการเรียนเคล็ดลับอัญเชิญคัมภีร์ฉับพลันนี้ คล้ายกับการเรียนรู้วิธีเดิน หรือขี่จักรยานเมื่อสมัยเขายังเด็ก เขามักจะล้มครั้งแล้วครั้งเล่า ในแต่ละครั้งที่ล้ม เขาก็ได้ประสบการณ์ และมีความก้าวหน้าไปทีละนิดทีละนิด ขณะที่ใจของเขาประสานกันดียิ่งขึ้น ผลสะท้อนระหว่างกายกับคัมภีร์อัญเชิญก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คลื่นแรงสะท้อนกลับก็ค่อยๆเบาลง ในที่สุด เย่หยางก็ไม่รู้สึกเจ็บในศีรษะอีกต่อไป เขารู้สึกถึงความสบายที่ผันแปรเข้ามาแล้วก็จากไปแทน เหมือนกับว่าใจของเขาสุขุมยิ่งขึ้น กายทั้งหมดของเขาเหมือนเข้าไปอยู่ในพื้นที่จิตใจ เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม เกินกว่าจะอธิบายมาเป็นคำพูด ประสบการณ์ที่เขาได้รับ หลังจากที่ล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วน ได้สั่งสมเป็นความเข้าใจแบบใหม่เอี่ยม ดังนั้นขอบเขตของคนและคัมภีร์จึงเหมือนกลายเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเดิมเขาไม่สามารถรับรู้ได้ ทั้งที่อยู่ต่อหน้าของเขามาตลอด ในที่สุดหลังจากล้มเหลวไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เย่หยางยื่นมือออกมาอีกครั้ง ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆ ตอนที่เขาอัญเชิญล้มเหลว ตอนนี้เขามีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยม โดยสัมผัสเบาๆ คัมภีร์อัญเชิญสีเงิน ก็ถูกเรียกมาได้ฉับพลันอย่างสมบูรณ์แบบได้ในที่สุด สำเร็จแล้ว สำเร็จจริงๆด้วย อย่างไรก็ตาม เย่หยางอัศจรรย์ใจมาก จนไม่ได้คิดอะไรอยู่ช่วงหนึ่ง เขาแทบไม่อยากจะเชื่อตาของตัวเองเป็นเวลานาน ชัยโย <laughs> ข้าทำสำเร็จแล้ว เย่หยางตื่นเต้นมาก จนกระโดดโลดเต้นไปรอบๆห้อง เขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เย่หยางคิดว่าเขาคืออัจฉริยะและเท่มากๆ มันเป็นวิธีที่ยาก ในที่สุด เขาก็ยังเข้าใจมันได้ เสี่ยวหลีแอบหาวอย่างน่ารัก บางทีนางก็รู้สึกว่าเย่หยางนี่โง่จริงๆ ต้องใช้เวลาตั้งนานกว่าจะฝึกวิธีง่ายๆอย่างนี้ได้สำเร็จ โชคดีที่นางยังพูดไม่ได้ ดังนั้นจึงไม่มีการขัดใจเย่หยางอย่างแน่นอน ให้เขารู้สึกยินดีสักสามนาที เย่หยางจูบหน้านางฟอดใหญ่ และอุ้มนางโยนขึ้นไปในอากาศ จากนั้นเขาก็รับนาง และแกว่งนางไปรอบๆแล้วกล่าวว่า แม่หนูน้อยที่น่ารัก แล้วสอนข้าอีกนะ จะเก็บดาบโค้งคู่ไว้ในคัมภีร์เพชรได้อย่างไร ต้องมีวิธีทำอย่างนั้น จริงไหม มาเถอะ มาบอกข้าสิ จะทำได้ยังไง ข้าจะเก็บของไว้ในคัมภีร์ได้ยังไง เสี่ยวเหวินหลีกระพริบตากลมโต ขณะเตรียมที่จะบอกวิธีการให้เย่หยาง แต่ทันใดนั้น นางก็เปลี่ยนเป็นแสงรุ้ง และเข้าไปอยู่ในตัวของเขา ต่อมาเย่หยางก็ได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวเข้ามาจากนอกบ้าน ปู่ห้าหรือเปล่า เย่หยางเปิดประตู และมองเห็นผู้เฒ่าห้าขี่กวางวิ่งตรงมาหาเขา และมอบของให้เขาอย่างสุขใจ นี่คือสิ่งที่บิดาของเจ้าเหลือไว้ให้ หลังจากที่พี่ไหยื่นข้อเสนอ มีการปรึกษากันในระหว่างสามผู้อาวุโสหลัก และเก้าผู้อาวุโสรอง เราตัดสินใจให้ทรัพย์สินของบิดาเจ้า แก่เจ้าบางส่วน เพื่อให้เจ้าเก็บรักษาเอาไว้ นี่คือคู่มือวิทยายุทธของบิดาเจ้า มันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าบ้าง เหมือนกับว่าวิทยายุทธนี้จำเป็นจะต้องมีการทำสัญญากับอสูรพิเศษ พี่ไหและข้ารู้สึกว่า เจ้าอาจจะไม่เหมาะฝึกฝนเหมือนที่เคย เจ้าอาจใช้มันได้ในฐานะข้อมูลอ้างอิง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างก็ได้ บางทีนั่นอาจจะดีกว่าสำหรับเจ้า สำหรับของอื่นๆ นี่คือดาบที่บิดาของเจ้าเหลือเอาไว้ มันหักแล้ว ลองดูสิ เจ้าอาจจะหาร่องรอยบางอย่างได้ และสุดท้าย นี่คือกุญแจ บรรดาของหลายอย่างที่ผู้เฒ่าห้าให้เขา เย่หยางไม่พบกุญแจใดๆเลย ไหนละกุญแจ เย่หยางสงสัย หรือว่านี่เป็นกุญแจโปร่งแสง เด็กน้อย เจ้ารู้ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ระหว่างประมุขตระกูลของตระกูลเย่และตระกูลอื่นๆในโลกไหม มันคือความยุติธรรมที่พวกเขาต้องมี ไม่ว่าพวกเขาจะรักโปรดปรานลูกชาย หรือหลานชายมากเพียงใด เขาต้องปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเป็นธรรม และมั่นใจว่าทุกคนยังรักษาความเป็นธรรมไว้ ก่อนการแข่งขัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการช่วยเจ้า ยิ่งเขาช่วยเจ้ามาก ผู้คนก็จะหันไปริษยาเจ้ามากขึ้นแทน มันจะทำให้การรักษาชีวิตของเจ้า ยิ่งยากขึ้นไปอีก ก็เหมือนกับตอนนี้ อยู่ๆเจ้าก็มีฝีมือเพิ่มขึ้นมาก และต้องการที่จะแก้แค้นชำระหนี้เอากับเย่เทียนและเย่เยียน เขาก็ยังไม่ห้าม ตราบใดที่เจ้าไม่ฆ่าพวกมัน เจ้าสามารถเพลิดเพลินกับสิทธิพิเศษของผู้แข็งแกร่งก็ได้ เจ้าสามารถยั่วเย้าพวกมัน และต่อยตีพวกมันได้ตามต้องการ ก็เหมือนกับที่พวกเขาทำกับเจ้าในตอนนั้นแหละ แผ่นดินมังกรทะยาน คือโลกที่เคารพอำนาจเหนือสิ่งอื่น ก็เหมือนกับภายในตระกูลเย่ หากเจ้าอ่อนแอ อย่างนั้นเจ้าก็ควรไปใช้ชีวิตเก็บตัวอย่างเงียบๆในเมืองไปฉือ นั่นเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ตรงกันข้าม ถ้าเจ้ามีพลัง อย่างนั้นเจ้าก็สามารถอาละวาดได้ตามใจที่เจ้าพอใจ เหมือนกับที่เจ้าทำอยู่ในขณะนี้ เด็กน้อยเอ๋ย อย่าหงุดหงิดความเป็นจริงไปเลย นี่คือโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ถ้าเจ้าไม่สามารถเอาชนะได้แม้แต่คนของตัวเองแล้ว เจ้าจะแข่งขันกับคนภายนอกได้อย่างไร เจ้าต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งกว่าใครอื่น เพื่อให้ได้รับการยอมรับในตระกูล และเป็นที่เคารพของชาวโลก หลังจากปู่ห้าสั่งสอนแล้ว เขาหยุดไปชั่วขณะ และพูดว่า กุญแจที่พี่ให้ให้เจ้าก็คือคำพูด คำพูดเหรอ เย่หยางคิด หรือว่าจะเป็น password เปิดตำหนักหุ่น พี่ไฮบอกว่า เมื่อเจ้ารู้สึกว่าเจ้าบรรลุความแข็งแกร่งของนักสู้ระดับหก เจ้าอาจมาตามหาเขาได้ เขาจะบอกตำแหน่งของตำหนักหุ่นที่แท้จริง จำไว้ มันคือความลับที่แท้จริงของตระกูลเย่ เมื่อเจ้าบรรลุความแข็งแกร่งของนักสู้ระดับเจ็ด เขาจะให้แผนที่แดนล่มสลายแห่งเทพเจ้า ที่บรรพบุรุษของตระกูลเย่เคยสำรวจมาแล้วครั้งหนึ่ง จากนั้นเขาจะบอกเจ้าเกี่ยวกับความมีอยู่ของนักสู้ที่ทรงพลัง ซึ่งคนทั่วไปไม่รู้ สาเหนือ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางการฝึกฝน อย่าคิดว่าระดับหกและระดับเจ็ดจะเป็นจุดสูงสุดของนักสู้ ตรงกันข้ามสำหรับนักสู้ที่แท้จริง ระดับเจ็ดเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หลังจากที่ปู่ห้าพูดจบ เย่หยางรู้สึกสงบ ความคงอยู่ของนักสู้ผู้แข็งแกร่งที่ปู่ห้าพูดถึง น่าจะเกี่ยวกับนักสู้ปราณก่อกำเนิดแน่ อย่างนั้น ขอบเขตปราณก่อกำเนิดจัดแบ่งกันอย่างไร อะไรคือความสัมพันธ์ระหว่างนักสู้ปราณก่อกำเนิด และการจัดระดับนักสู้ธรรมดาที่โลกใช้กัน สิ่งที่ทำให้เย่หยางสงสัยมากยิ่งขึ้นก็คือ ตำแหน่งที่แท้จริงของตำหนักหุ่นที่ผู้อาวุโสห้าพูดถึง มันไม่ได้ตั้งอยู่ในปราสาทตระกูลเย่หรอกหรือ คนทั้งทวีปมังกรทะยานรู้กันว่า มีตำหนักหุ่นอยู่ด้านล่างของปราสาทตระกูลเย่ สาเหตุที่ทั้งตระกูลเย่เจริญรุ่งเรืองได้ ก็เป็นเพราะตำหนักหุ่นที่ลึกลับ ผลิตอสูรหุ่นนับจำนวนไม่ถ้วนออกมาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปได้หรือ ที่ตำหนักหุ่นที่แท้จริงจะไม่ได้อยู่ที่นั่น อย่าเร่งร้อนเกินไปซาเหนือ ไม่จำเป็นจะต้องกังวลถึงความปลอดภัยของคุณนายสีก็ได้ ข้าพูดได้เลยว่า ตราบใดที่เจ้ายังมีชีวิต พวกนางจะไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง เจ้ายิ่งแข็งแกร่ง ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกนางก็จะดียิ่งขึ้น นี่คือความจริง เจ้าไม่สามารถเปลี่ยนความเห็นของแต่ละคนได้ แต่สิ่งที่เจ้าเปลี่ยนได้ก็คือ ตัวเจ้าเอง เจ้าสามารถกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นทำให้ทุกคนไม่มีทางเลือก ได้แต่เทิดทูนเจ้า ผู้อาวุโสห้าตบไหล่เย่หยางเบาๆ จากนั้นก็ขี่กวางจากมา พลางหัวเราะอย่างเต็มที่ ขณะที่เย่หยางต้องการที่จะเริ่มขบคิดถึงสิ่งที่ผู้อาวุโสห้าพูด ทันใดนั้น เขาก็เห็นองค์หญิงชินเชียนสะพายกระบี่ใหญ่ที่หลังเดินตรงมาหาเขาอย่างเงียบเสียง เขาปิดประตูทันที เห็นได้ชัดว่า องค์หญิงชินเชียนไม่ได้มาที่นี่เพื่อขึ้นเตียงบริการเขา ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนางจะดีกว่า นี่ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อท้าสู้กับเจ้านะ ข้ามาตามเจ้าร่วมกลุ่ม ที่หุบเขาอินทรีร้องในกุยเจี้ยนโฉว กลุ่มสอดแนมราชตระกูลหายไปอย่างลึกลับ กุนซือได้สืบสาวร่องรอย และพบว่ามีปฏิกิริยาพลังงานขนาดใหญ่มาจากที่นั่น เราไปดูด้วยกันเถอะ ถ้าเราพบสิ่งที่เกิดขึ้นและได้สมบัติจากที่นั่น จะได้เอามาแจกจ่ายแบ่งปันกันตามที่จำเป็นเลย เย่หยางตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งที่องค์หญิงเชี่ยนเชียนพูด เป็นไปได้ว่า ทวีปมังกรก็มีลัทธิคอมมิวนิสต์เหรอ แจกจำหน่ายตามที่จำเป็น เป็นความคิดที่ดีหรือ พอเห็นว่าเย่หยางมีใจหวั่นไหว องค์หญิงชินเชียนถือโอกาสตีเหล็กขณะที่ยังร้อน โดยชักจูงเย่หยางต่อ ถ้าเราไม่สามารถหาสมบัติได้ ข้ายังสามารถขอจากท้องพระคลัง ให้มุกกันน้ำเป็นรางวัลแก่เจ้า ด้วยมุกกันน้ำนี้ เจ้าจะสามารถเรียกอสูรได้ตอนที่อยู่ในน้ำได้ มุกกันน้ำหรือ เย่หยางพรวดพลาดลุกจากเตียงเมื่อได้ยินเช่นนั้น ไม่มีปัญหา ข้าเกิดมาเพื่อลาดตระเวนหุบเขาอินทรีร้องอยู่แล้ว องค์หญิงชินเชียนเริ่มสงสัยว่า นางตามผิดคนอยู่หรือเปล่า